ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ คอนเฟิร์มโดยเจ้าตัวเองเลยละกัน ชีมารีกับสถานะโสด ครั้งนี้ก็น่าจะโสดนานสุดๆแล้ว ก็ดีอีกแบบ เป็นคนโชคดีที่รอบตัวเพื่อนเยอะ เราก็เลยจะไม่เคยอยู่ว่าง แล้วอยู่ในวัยที่รู้สึกว่ามีโอกาสได้โฟกัสงาน โฟกัสชีวิตตัวเองจริงๆ แล้วชีวิตนี้เราอยากจะทำอะไร อยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มจะลงตัวเข้าที่ เริ่มรู้ว่าจริงๆ ชีวิตจะไปทางไหนต่อ ทั้งเรื่องส่วนตัว ทั้งเรื่องงานและกลุ่มเพื่อน เริ่มเห็นชัดว่าใครที่จะอยู่ในชีวิตเราไปแบบยาวๆ พอถามชีว่าเข็ดกับความรักไหม ถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันก็น่าเสียดายเนาะ คือมันก็มีคนบนโลกทั้งเยอะทั้งแยะให้เรารู้จัก ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนก็ตาม การได้รู้จักคนใหม่ๆ ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองในทุกๆแง่เลย เป็นคนไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้ว ค่อนข้างตามใจตัวเองก็ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเลย คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหา วิ่งไขว่คว้าหา อยู่เฉยๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ดี ถูกเวลาถูกสถานที่ก็ค่อยว่ากันไป สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ